อ่ะมาดูเรื่องราวของหวังลี่หงกันบ้างดีกว่านะคะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ต้องกักตัวนะคะเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงสูงกักตัวไป
อืม
สิบสี่ วัน ปรากฏว่าหลังจากที่กักตัวเสร็จแล้วนะคะเจ้าตัวเนี่ยกลับไปเจอกับเพื่อนๆไปรับประทานอาหารร่วมกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าผิดกฎของทางรัฐบาลไต้หวันค่ะหวังลี่หงนะคะซึ่งถือว่าเป็นนักร้องและนักแสดงหนุ่มชาวไต้หวันสัญชาติอเมริกันงานเข้าซะแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า นะคะและได้รับผิดชอบด้วยการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน แต่พอเสร็จสิ้นการกักตัวที่ไต้หวันนะคะหวังลี่หงเนี่ยกลับร่วมงานมีการมาฉลองทานอาหารมื้อใหญ่กับเพื่อนๆในวงการ เนื่องในโอกาสที่เขานั้นกักตัวครบกำหนดค่ะ โดยมีวิเวียนซูนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขานี่แหละรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน การร่วมงานเลี้ยงฉลองการทานอาหารกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่นะคะถือว่าเป็นการละเมิดกฎของทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เนื่องจากผู้ที่กักตัวครบกำหนดแล้วจะต้องเฝ้าระวังอาการด้วยนะคะ การที่แบบไม่ไปรวมตัวกับผู้อื่น แบบเป็นกลุ่มเป็นเวลาอย่างน้อยในอีกเจ็ดวัน และจะต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เมื่อเดินทางออกนอกบ้าน หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นด้วยค่ะ โดยการละเมิดกฎของหวังลี่หงในครั้งนี้นะคะทำให้ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาตักเตือน ซึ่งในบางรายนะคะก็ต่อว่าเขาแล้วก็วิเวียนซูนะคะแล้วก็กลุ่มเพื่อนด้วยที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ส่งผลให้หวังลี่หงนะคะได้โพสต์ข้อความขอโทษ โดยเขาขอน้อมรับความผิดนะคะที่ไม่มีความรับผิดชอบและความระมัดระวังมากเพียงพอ ทางด้านวิเวียนซูนะคะซึ่งเป็นคนที่โพสต์รูปการจัดกลุ่มรับประทานอาหารในการเลี้ยงฉลองก็ได้ลบรูปรูปนี้ไปนะคะหลังจากที่ถูกชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทางด้านนายกเทศมนตรีกรุงไทเปนะคะก็ได้แถลงด้วยว่ามีการที่จะสั่งปรับเงินหวังลี่หงเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน ดอลลาร์ไต้หวัน กับการละเมิดกฎที่สุ่มเสี่ยง จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดในครั้งนี้ค่ะ อืมก็จะเห็นว่าช่วงโควิดแบบนี้นะคะในหลายๆประเทศเขาก็จะตั้งกฎขึ้นมาแล้วเขาก็เอาจริงเอาจังกับกฎเหล่านี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วดารานักแสดงหรือว่าบุคคลสาธารณะเนี่ยก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย
ครับ อืม ถูกนะครับ